ในส่วนของเกม One Punch Man นะครับ นอกจากจะมีระบบการต่อสู้ต่างๆ แล้วยังมีระบบการสะสมของ ซึ่งจะทำให้เราปลดล็อกในส่วนของ Achievement ต่างๆ นะครับ แล้วเราก็จะได้รางวัลต่างๆ นั่นเอง หรือผ่าน quest ต่างๆ นั่นเอง วันนี้ครับ Sigma จะพามาเก็บส่วนของเหรียญลึกลับเมือง A Part หนึ่ง นะครับ มีอยู่ สอง part นะครับ แต่วันนี้จะเป็น part หนึ่ง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจุดทั้งหมด สามสิบเอ็ด จุดในเมือง A มีเหรียญลึกลับซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาจอยเล่นเกม One Punch Man World ก็ขอแนะนำจอย Xcuber จอย wireless ไร้สายราคาไม่ถึงพันเสียบแล้วเล่นได้เลยใช้งานดี ทนนาน Sigma ก็ใช้แนะนำร้านอยู่ลิงก์ใต้ description เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man World อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม แล้ววันนี้นะครับ Sigma ไม่ได้พามาต่อยตีกับ monster ใดๆนะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจเก็บเหรียญกันบ้างนะครับ เหมือนจะว่างนะฮะเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่านะครับ วิธีการเก็บเหรียญนะครับก็คือตอนแรกอ่ะเราจะยังไม่มี quest ใด ๆ ที่สามารถปลดล็อกในส่วนของของสะสมตรงนี้ได้นะครับของสะสมตัวเนี้ยนะครับเราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องไปสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ทำ rank ตัวเนี้ยนะครับ rank ทีมให้เป็นขั้น สอง ก่อนนะครับเวลาเรามาเก็บเหรียญครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะทำให้เราปลดล็อกในส่วนของฟังก์ชันการเรียกดูของสะสมนั่นเอง วันนี้ของสะสมที่เราจะมาพูดก็คือตัวนี้เหรียญลึกลับตัวนี้ ครั้งแรกที่เราเก็บเหรียญนะครับเขาจะมี quest ฟ้าขึ้นมานะครับครั้งแรกนะที่เราเก็บเหรียญ quest ฟ้าจะขึ้นมาปรากฏที่ game center นะครับให้เราไปคุยกับ quest ฟ้าปุ๊บมันก็จะปลดล็อกในส่วนของตรงนี้นั่นเอง ฟังก์ชันการเรียกดูของสะสมนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของตรงนี้นะฮะเป็นเมืองโซนเมือง A นะครับเป็น part หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไล่เก็บกันสดๆเลย ซึ่งอันนี้คือตัวที่ สอง ของ Sigma ตัวแรก Sigma เก็บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว Sigma จะดูโพยไปด้วยนะครับอ่าตัวที่ สอง นี่หมายถึงว่าเป็น ไอ ดี เอาไว้ทำคลิปนะครับอ่าเพื่อให้ทุกคนได้รู้จุดทั้งหมด สามสิบเอ็ด จุดตรงนี้ แล้วก็ ยี่สิบหก จุดของเมือง Z นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปหรือว่าหาเวลาว่างแบบเนี้ยมาทำคลิปนะฮะเพราะผลตอบรับในการกดไลค์ดีก็จะทำต่อแล้วกันนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าค่อนข้างนานอยู่นะ ตรงนี้ Sigma จะไม่เรียงลำดับ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด นะ Sigma จะไล่เก็บเรื่อยๆ แล้วก็จะบอกว่าจุดนี้อยู่ใน minimap ตรงไหนอะไรอย่างนี้ให้มันครบ สามสิบเอ็ด จุดละกันไม่เรียงนะครับส่วนถ้าอยากดูเป็นเทคว่าคำใบ้ทั้ง สามสิบเอ็ด จุดอยู่ตรงไหนให้ติดตามที่แฟนเพจของ Sigma ได้เลยนะครับในส่วนของเมือง A นะครับก็คือเมืองตัวนี้นะฮะนี่นี่เมืองนี้นะฮะในการวิ่งเก็บของคือตัวนี้นะฮะเมือง A นะครับเข้าสู่เขตเมืองอันนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราก็ย่อยไปที่โรงพยาบาลไปที่อะไรต่อนะครับก็ warp มาตรงนี้ละกันเมืองนี้ก่อนนะครับแล้วจุดจุดแรกที่จะทำให้เราเปิด quest นะครับก็คือตรงนี้ครับ sell tag ฟรีตรงนี้นะครับเก็บเหรียญนี้เหรียญแรกแล้วก็วิ่งไปทำ quest ฟ้าให้เสร็จก่อนนะครับอ่ะ sell tag ฟรีนะครับก็จะเป็นของสะสม ชิ้นแรกนะครับในลำดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ชื่อว่าสินค้าข้างป้ายลดราคารอบ สิบ ปี อันนี้คือเหรียญที่หนึ่งนะครับ ต่อไปไปดูเหรียญที่สองนะ ในส่วนของเหรียญที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เก็บเหรียญเลยปุ๊บ นี่นะครับ ก็เหรียญที่สอง เราดู minimap ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ อ่ะ หน้าตรงนี้นะ เป็นลำดับที่ ยี่สิบสาม นะครับ เหรียญที่สองนะครับ ชื่อว่าสมบัติในกองกล่องของชำ ถัดมานะครับ ตรงล่างเก้าอี้ตรงนี้นะฮะ เก็บไปเลยนะครับ minimap ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ตรงเมาส์ซิกมานี่นะครับ ในส่วนของเหรียญที่สามจะอยู่ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชื่อว่าจุดแสงที่ซ่อนอยู่ใต้ม้านั่งนอกร้านแบรนด์กีฬา ถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ให้เราคลิกเก็บไปนะครับ ตรงนี้ใน minimap เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้แล้ว จะเป็นลำดับที่ สิบแปด นะครับ เหรียญที่สี่ ชื่อว่าช่วงเวลาผ่อนคลายหน้าร้านกาแฟ และเหรียญต่อไปนะครับ หน้าร้านกาแฟเลยตรงข้ามกันนะฮะ นี่ กดเก็บเข้าไปนะครับ ใน minimap ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ด้านซ้าย ตรงข้ามกันนะครับ ในเหรียญที่ห้านะครับ อยู่ลำดับที่ สิบสี่ นะครับ ชื่อเหรียญว่ากลิ่นอายโลหะ บนชั้นต้นไม้หน้าตู้ร้านกาแฟ จุดถัดมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ร้านเกมเซ็นเตอร์ก่อนนะครับ ใน minimap ก็ร้านเกมเซ็นเตอร์จะอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ซ้ายตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ร้านก่อนนะฮะ หลังจากเข้ามาที่ร้านเกมเซ็นเตอร์นะครับ ให้เราวิ่งมานะครับ ตรงนี้ นี่จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับ ให้เราเก็บเหรียญตรงนี้ไป นะฮะ ตอนนี้คือเหรียญที่หกแล้วนะครับ อยู่ลำดับที่สามนะครับ ชื่อว่า คอลเลกชันลับของเกมเซ็นเตอร์ จุดถัดมานะครับ ข้างร้านเกมเซ็นเตอร์นะครับ จะมีตู้กดน้ำอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ให้เลือกเก็บเป็นเหรียญลึกลับอย่างนี้ นะครับ ก็ minimap ก็อยู่ตรงข้างๆร้านเกมเซ็นเตอร์เลยตรงนี้นะฮะ ที่เมาส์เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเหรียญที่เจ็ดนะครับ ในลำดับที่สิบหกนะครับ ชื่อว่าเหรียญปลอมในมุมหนึ่งของตู้กดน้ำอัตโนมัตินะครับ หรือว่าตู้กดอัตโนมัตินั่นเอง แล้วเหรียญถัดมานะครับ ตรงข้ามตู้กดอัตโนมัติฝั่งที่เรากดตะกี้นะครับ ตรงข้ามกันนะฮะ ให้เราคลิกเก็บเหรียญไปนะครับ ใน minimap ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ขึ้นมานิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะเก็บเป็นเหรียญที่แปดแล้วนะครับ ในลำดับที่สิบเก้านะครับ ชื่อว่าแสงสว่างใต้ป้ายโฆษณาของร้านค้า หลังจากนั้นนะครับ เราจะเข้าสู่ร้านแฟรนไชส์ซูเปอร์นะครับ แฟรนไชส์ซูเปอร์เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับ โรงหนังเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ วิ่งเข้าไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราวิ่งมานะครับ ด้านในเลยนะฮะ จะมีอยู่เหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ อยู่แถวด้านในนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ มุมที่เป็นผักเยอะๆเนี่ยนะครับ เก็บไปนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้เราเก็บมาเป็นเหรียญที่เก้าแล้วนะครับ ในลำดับที่สองนะครับ ชื่อว่า เรื่องเซอร์ไพรส์ในโซนขายผักในแฟรนไชส์ซูเปอร์หลังจากนั้นครับใกล้ๆร้านแฟรนไชส์ซูเปอร์นะครับให้เก็บเหรียญตรงนี้นะฮะออกมาหน้าร้านเลยนะครับก็อยู่ใกล้ๆแฟรนไชส์ซูเปอร์เลยตรงนี้นะครับ อยู่ที่เมาส์ซิกมานะเป็นเหรียญที่สิบครับในลำดับที่สิบห้านะครับชื่อว่าสินค้าที่ขายไม่ออกในหน้าต่างร้านเครื่องดื่มหน้าร้อนนะครับถัดมาหน้าแฟรนไชส์ซูเปอร์จะเห็นตู้ที่มันไม่ใช่ตู้กดน้ำอัตโนมัตินะครับเป็นตู้วางเฉยๆนะครับให้เราคลิกไปเก็บเหรียญใช่ไหมครับ minimap ก็จะอยู่ตรงนี้ถัดมานิดนึงเหรียญที่สิบเอ็ดนะครับในลำดับที่สามสิบนะครับชื่อว่าฝุ่นที่สะท้อนแสงระยิบระยับบนตู้กดน้ำอัตโนมัติสีเทาหลังจากนั้นนะวิ่งเข้าซอยมาจะสังเกตเห็นรถบรรทุกกล่องเนี้ยครับให้เก็บไปนะครับใน minimap ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นเหรียญที่สิบสองนะครับในลำดับที่ยี่สิบแปดชื่อว่าสินค้าลักลอบหลังรถบรรทุกนั่นเองครับ ถัดมายังคงอยู่ในซอยนะครับในซอยนี้เราจะพบกับตู้ที่วางอยู่สองตู้เป็นตู้น้ำนะฮะให้เราคลิกเก็บเหรียญนะครับในแผนที่ก็อยู่ซ้ายบนเนี่ยแทบจะซ้ายบนสุดของแมปแล้ว นะครับ เหรียญที่สิบสามครับในลำดับที่ยี่สิบเก้านะครับชื่อว่าชิ้นส่วนใต้ตู้กดอัตโนมัติสีเหลืองแล้วจุดถัดมานะครับตรงนี้เลยนะครับเก็บเหรียญไปนะครับ minimap ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงเมาส์นี่นะครับเป็นเหรียญที่สิบสี่นะครับในลำดับที่ยี่สิบนะครับ ชื่อว่าการโปรโมทลับๆที่ซ่อนอยู่ใต้ตู้ไฟโฆษณาหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับบันไดเลื่อนก็จะอยู่แถวโซนตรงกลางนี่นะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ไปเลย เมื่อขึ้นบันไดเลื่อนแล้วนะครับให้สังเกตถังขยะตรงนี้นะฮะแล้วเก็บเหรียญตรงนี้เลยนะครับขึ้นบันไดเลื่อนมาเก็บตรงเหรียญถังขยะตรงนี้นะเป็นเหรียญที่สิบห้าแล้วนะครับใกล้ครึ่งทางแล้วนะครับในลำดับที่สิบเจ็ดนะครับชื่อว่าแสงสะท้อนข้างถังขยะบนดาดฟ้า ถัดมานิดนึงนะครับจะเจอเหรียญบนร่มตรงนี้นะครับเก็บเหรียญลึกลับนะครับอย่าลืมคุยกับฮีโร่เพื่อเก็บในส่วนของ achievement ด้วยนะเก็บเหรียญลึกลับบนร่มตรงนี้นะครับเก็บไป นะครับก็จะอยู่โซนคล้ายๆโซนตรงกลางใกล้ๆหน้าร้านกาแฟนะครับตรงนี้เลย นะครับครึ่งทางแล้วนะครับอันนี้คือเหรียญที่สิบหก นะครับในลำดับที่ยี่สิบสอง ชื่อว่าหยาดฝนที่ตกลงมาบนคันล่มถัดมานะครับยังอยู่กันที่หน้าร้านกาแฟอยู่นะครับให้เก็บเหรียญลึกลับตรงนี้ป้ายที่มีคล้ายๆแบบเป็นแผ่นเสียงเนี่ยนะฮะ เก็บไปนะครับแล้วก็ใน minimap เนี่ยจะอยู่แถบ แล้วใน minimap จะอยู่แถบตรงนี้นะครับ ยังคงกลางๆบนๆใน minimap อยู่ ตอนนี้จะเป็นเหรียญที่สิบเจ็ดแล้วนะครับในลำดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับชื่อว่าของรอการรีไซเคิลบนป้ายขยะรีไซเคิลและตรงนี้ก็ยังอยู่ในโซนหน้าร้านกาแฟเหมือนเดิมนะครับเก็บตรงนี้ นะครับในแผนที่ก็จะอยู่แถวนี้แหละออกมาขวาๆหน่อยหน้าร้านกาแฟขวาๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหรียญที่ สิบแปด ครับ ในลำดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ชื่อว่าดาวดวงเล็กๆ ใต้เสากั้นทางเดิน เสร็จแล้วให้เราวิ่งมาใกล้ๆกันนะครับ เราจะเจอแท่นหินใหญ่ๆ เอส หนึ่ง อะไรนะครับ นะ ให้เราเก็บเหรียญตรงนี้ไปนะครับ ก็ใน minimap ก็จะอยู่ใกล้ๆกันตรงกลางเลย นะครับ ตรงนี้จะเป็นเหรียญที่ สิบเก้า นะครับ ในลำดับที่ ยี่สิบหก นะครับ ชื่อว่าจุดแสงบอกทางในป้ายหินในลานกว้าง ต่อไปเราจะไปโซนโรงพยาบาลกันนะครับ ก็ด้านขวาสุดนี่นะครับ ก็เข้าในโซนตรงนี้เลยนะฮะ โซนโรงพยาบาล เหรียญแรกนะครับ ใกล้ๆจุดทางเข้านะฮะ เก็บเหรียญขึ้นมานะครับ ก็ใน minimap ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สายบนนะฮะ เป็นเหรียญที่ ยี่สิบ นะครับ ในลำดับที่ สิบ นะฮะ ชื่อว่าสมบัติในกองกล่องกระดาษที่ฝั่งตรงข้ามของถนนในโรงพยาบาลกลาง โอ้ ชื่อโคตรยาวเลย พอวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จะเจออีกเหรียญหนึ่งนะฮะ ให้เก็บมาตรงนี้นะฮะ ในส่วน minimap ก็จะอยู่โซนตรงกลางบนนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ในลำดับที่ สิบสาม นั่นเองนะครับ ชื่อว่าแสงอ่อนๆในร้านที่ดูวังเวงตรงข้ามกับโรงพยาบาลกลาง ส่วนจุดนี้ก็เก็บขึ้นมาตรงนี้นะฮะ minimap ก็จะอยู่ในโซนขวาล่าง นะครับ ตรงถังขยะนะครับ เป็นเหรียญที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ในลำดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ชื่อว่าคนที่นั่งตากลมข้างคอมเพรสเซอร์แอร์ในโรงพยาบาลกลาง นี่จุดต่อไปนะครับ เก็บเหรียญขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่แถวโซนซ้ายล่างบ้างแล้ว นะครับ เป็นเหรียญที่ ยี่สิบสาม นะครับ อยู่ในลำดับที่ เจ็ด นะครับ ชื่อว่าสายลับในแถบพื้นที่สีเขียวของโรงพยาบาลกลาง หลังจากนั้นวิ่งเยื้องมาเล็กน้อยนะครับ ให้เก็บเหรียญลึกลับตรงใกล้ๆฝาท่อตรงนี้ นะครับ ฝาท่อตรงนี้มีอีเวนต์นิดนึงนะ ลองคุยได้นะครับ ใน minimap ก็ยังคงอยู่ซ้ายล่างสุดๆเลย นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ในลำดับที่ หก นะครับ ชื่อว่าหล่นอยู่ในมุมอับของโซนจอดจักรยานในโรงพยาบาลกลาง ถัดมาให้วิ่งเลาะไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอเก้าอี้ สอง ตัวนะครับ เก็บเหรียญขึ้นมานะครับ ในส่วนของแผนที่ minimap ก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ ตอนนี้เราจะได้เป็นเหรียญที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ในลำดับที่ แปด นะครับ ชื่อว่าคอยอยู่เป็นเพื่อนม้านั่งริมถนนในโรงพยาบาลกลาง เสร็จแล้วให้เราวิ่งมาโซนป้ายโรงพยาบาลกลางใหญ่ๆนะครับ เก็บเหรียญตรงม้านั่งตรงนี้ นะครับ ใน minimap ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะได้เป็นเหรียญที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ ในลำดับที่ สิบสอง นะครับ ชื่อว่าชิ้นส่วนสะท้อนแสงในช่องว่างระหว่างม้านั่งในโรงพยาบาลกลาง เรายังอยู่ในโซนป้ายของโรงพยาบาลอยู่นะครับ ก็ตรงนี้เก็บเหรียญได้อีกหนึ่งเหรียญ ใน minimap ก็จะอยู่แถวๆป้ายตรงนี้นะครับ เราจะได้เป็นเหรียญที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในลำดับที่ เก้า ชื่อว่าแหงนหน้ามองฟ้าอยู่หลังไม้กั้นทางในโรงพยาบาลกลาง ต่อไปนะครับให้เราวิ่งออกมานะครับ ไปที่เขตเมืองเหมือนเดิมนะ หลังจากนั้นครับให้เราทำการวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งในเขตเมืองนะครับ ไปตรงที่ถนนริมน้ำก่อนก็ได้ครับนี่ วิ่งตรงๆมาเลยนะ หลังจากมาโรงพยาบาล ก็สุดทางตรงนี้ก็จะเป็นถนนริมน้ำแล้วนะฮะ พอมาถนนริมน้ำเสร็จนะครับ ให้เราวิ่งนะครับ ก็มาด้านซ้ายอย่างนี้นะครับ ก็ลงคล้ายๆแบบเป็น ที่ยืนชมวิวนะฮะ ตรง เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ จะมีเหรียญลึกลับอยู่นะครับ ให้เราเก็บเหรียญตรงนี้ ครับ ใน minimap ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราเก็บมาเป็นเหรียญที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในลำดับที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่าการพบเจออันงดงามที่ลานชมวิวบนถนนริมน้ำ หลังจากนั้นครับ สุดทางเดินถนนริมน้ำนะครับ ให้เราเข้าไปที่สวนพลเมืองเลยนะ ในส่วนสวนพลเมืองจุดแรกที่จะให้เก็บนะครับ เป็นส่วนของม้านั่งก็ให้คลิกเก็บเหรียญตรงนี้นะฮะ ส่วนในของแผนที่จะอยู่ในสนามตรงนี้นะครับ สายล่างนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ในลำดับที่ห้านะครับ ชื่อว่าเล่นสนุกกับม้าโยกสปริงในศูนย์พลเมือง เสร็จแล้วให้เราวิ่งมาที่ห้องน้ำที่ศูนย์พลเมืองเนี่ยนะครับ ให้เราเก็บ เหรียญลึกลับตรงนี้นะครับ ใน minimap ก็จะอยู่โซนตรงนี้นะครับ ซ้ายบนในสนามนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหรียญรองสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นลำดับที่สี่นะครับ ชื่อว่าแสงสะท้อนหน้าห้องน้ำในศูนย์พลเมือง และเหรียญสุดท้ายนะครับ ให้เรากลับมาที่เขตเมืองก่อนนะครับ เหรียญนี้ซิกมาเดินเลยไปนะครับ อยู่ที่ตรงตู้กดน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะมีเหรียญลึกลับวางอยู่ด้านบนกระเบื้องบนนี้นะครับ ให้เรา เก็บไปนะครับ ใน minimap ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายบนเนี่ยครับ แทบจะออกวาร์ปแล้ว นะครับ เหรียญสุดท้ายครับ จะเป็นเหรียญที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ในลำดับที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับ ชื่อว่าคนไม่แน่วแน่บนกำแพงกระเบื้อง เป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังงมหาเหรียญแล้วหาไม่เจอนะครับ บอกเลยว่าบางจุดนี่หายากจริงๆนะครับ กว่าจะหาครบ และใน part ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซนอีกโซนหนึ่งนะฮะ ที่เราจะต้องเก็บเหรียญให้ครบคอลเลกชันนะครับ ชื่อว่าโซนเมือง Z เมือง C นั่นเอง นะครับ แล้วถ้าใครต้องการเป็นเทคเป็นแค่คำใบ้นะครับซิกมาก็พิมพ์ไว้ให้แล้วที่เพจ Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook แล้วกันนะครับถ้าไม่อยากพลาด part สองอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ หวังว่าจะได้พบกันอีกนะครับ สวัสดีครับ